สมัยเปเล่มีล้ำหน้า และล้ำหน้าง่ายกว่าสมัยนี้ สมัยเปเล่กองหลังเข้าบอลเหมือนจะฆ่ากองหน้า กติกาไม่ได้ปกป้องกองหน้า ศอก เสียบ ดึง เตะทิ้ง แน่นอนว่ายุคสมัยมันเทียบกันไม่ได้ก็จริง เปเล่กับฟุตบอลสมัยนี้จะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ฟุตบอลยุคนั้นเปเล่ยิงมากกว่า 1,000 ประตูในทุกเกมการแข่งขันที่เขาลงเล่น แฮตทริกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ยิงแฮตทริกด้วยอายุ 17 ปีในเวิลด์คัพ คว้า 3 แชมป์ฟุตบอลโลก และถ้ามันง่ายทำไมมีเปเล่แค่คนเดียวในหน้าตำนาน เขาอยู่ในสถานะสมบัติของชาติ ไม่สามารถออกไปเล่นในยุโรปได้ คนจะเข้ามาดูทั้งสนาม เพื่อแค่ดูเปเล่ลงเล่นคนเดียวเท่านั้น เขาเป็นราชาของฟุตบอล เปเล่คือตำนานที่ยากจะหาใครเปรียบเทียบได้อีกแล้ว ภาวนาให้ราชาหายโดยเร็ว